คันนี้ได้เป็นตัวท็อปครับ และบอกก่อนว่าผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้น ราคาแค่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด ครับ กับ Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวท็อปประหยัดน้ำมันและดีไซน์สวยไม่เหมือนใครแน่นอน เรามาชมเส้นสายรายละเอียดรถคันนี้กันครับว่าจะเป็นยังไงไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของบูทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอเจอกันเช่นเคยครับ บูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเอง วันนี้บูจัดมาให้ครับ เป็นตัวปีใหม่ไมล์น้อยด้วย วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลแล้วเชื่อไหมว่าคันนี้ผ่อนอยู่แค่เพียง แปดพัน บาทเท่านั้นเอง เห็นดีไซน์ด้านหน้าบอกได้เลยว่าโคตรสวยและคิดว่าผ่อนเป็นหมื่น แต่คุ้มกว่านั้นแน่นอนนะครับ เราไปดูโครงสร้างแท้ของเขากันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวโคมไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ มาพร้อมกับไฟ daytime และไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะจ๊ะ และกระจังด้านหน้าเป็นแบบสีดำแบบนี้เรียบร้อยเลย โลโก้เอกลักษณ์มากๆสำหรับเจ้าตัวไฮบริดนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบหมดแล้วบอกเลยว่าคันนี้ได้เซ็นเซอร์รอบคันแน่นอนนะ และสำหรับตัวยางคันนี้ครับมาพร้อมกับยางมิชลินนะ และบอกก่อนว่าคันนี้ตัวยางน่ะเดี๋ยวบูเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วง เราเอาไปวิ่งกันแบบสบายๆไม่ต้องห่วงความปลอดภัยครับ แล้วก็หมดปัญหาจุกจิกแน่นอนนะ ตัวลายล้อแม็กนะครับตัวนี้จะได้เป็นปีของปี สิบแปด นะครับ เป็นสีเงินเนาะตัวนี้เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าเช่นเดียวกัน เราไปดูสำหรับเจ้าตัวโช้คคันนี้เราซูมกันให้เห็นใกล้ๆนะครับ จุด mark ของเขามีมาให้เห็นกันแบบชัดเจนและเห็นได้เลยว่าด้านในเนี่ยโครงสร้างของเขาไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะครับ และเห็นได้ไกลๆเลยว่าตัวน็อตหรืออะไรต่างๆนะครับ ไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนบูไล่ลงมาให้ดูทางด้านหน้ากันด้วยนะครับกิ๊บต่างๆไม่มีการถูกงัดแงะหรือว่าอ่าตัวไหนที่เป็นตัวบิ่นตัวพ้อยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการขยับเลยก็ว่าได้ เราไปไล่ดูสำหรับตัวด้านหลังนะจ๊ะ ตัวน็อตครับ หัวเหลี่ยมน็อตเนี่ยใสๆกิบๆคมๆแบบนี้เลยน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋า ยังไม่พอสำหรับซุ้มล้อตัวนี้ตัดมาเป็นสีดำนะครับ ตัวรถได้เป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลย และความพิเศษของเจ้าคันนี้ได้เป็นสี two-tone ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวสีรถสีแดงเลือดหมู ตัดมาเป็นสี two-tone หลังคาสีดำนั่นเองนะ มาพร้อมคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วกระจกด้านข้างมาแบบพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่บอกก่อนว่าตัวเนี้ย จะยังไม่มีระบบ blind spot มาให้แต่เบ้ามือนะ ได้เป็นเบ้ามือแบบ Smart Keyless เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวกระจกนั่นเอง พี่จะเห็นได้เลยว่าตัวกระจกของน้องนะ เห็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนไหมครับคุณพี่ โลโก้โตโยต้ามาแบบชัดเจนเลยนะสำหรับคันนี้ รับประกันได้เลยว่าตัวกระจกเนี่ยไม่มีการแตกร้าวหรือว่าการถอดเปลี่ยนแน่นอนนะครับ อันนี้คือหลักฐานเป็นการยืนยันชัดเจนได้เลย แล้วไปดูโครงสร้างทางด้านในกันต่อดีกว่า นะครับ สำหรับโครงสร้างทางด้านในเราเริ่มจากเจ้าตัวเสา A กันเลยนะครับ หัวน็อตนะเราซูมกันให้เห็นชัดๆอ่าตัวนี้พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวนี้เราจะไปทำความสะอาดและสปากันอีกรอบหนึ่งและเห็นหัวน็อตนะไม่มีการถูกขยับเขยื้อนแน่นอนนะไม่มีรอยบิ่นและสีแห้งกริบทุกจุดตัวยางไม่มีฉีกขาดนะครับ เปิดประตูออกมาตัวยึดนะจ๊ะมีจุด mark จุดแต้มมาให้ด้วยเปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตแน่นอนสำหรับด้านล่างคานด้านล่างนะครับคุณพี่ในส่วนโครงสร้างตัวนี้มาพร้อมกับ scuff plate สีเงินตัดมาแบบสวยๆแบบนี้เลย เรามาดูสำหรับเจ้าตัวเสา B กันบ้างนะคะดูจากด้านหลังกันก่อนเลย เราค่อยไล่กันไปด้านในนะสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสูสีชุบแท้เดิมนะคะไม่มีการนำสีมาพ่นทับและเห็นได้เลยว่าสีผิวเนี่ยเรียบเนียนนะจ๊ะไม่มีรอยตะกุกตะกักหรือผิวเหมือนเปลือกส้มนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆและเครื่องหมายติดอ่าโลโก้สติกเกอร์ บอกตัว body ต่างๆนะครับของโรงงานมีติดมาให้อ่าสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างตัวนี้สวยงามมากๆนะจ๊ะเรามาดูสำหรับตัวยางกันต่อดีกว่า ตัวยางบอกเลยว่ากดไปน่ะยางนิ่มๆทุกจุดแน่นอนนะคะเพราะว่ารถของเราไม่มีการจอดตากแดดนะเพราะว่ารถของเราเนี่ยจะจอดในร่มทุกคันดูแลกันเป็นพิเศษเลยนะครับเรามาดูสำหรับตัวยางคันนี้กันบ้างนะเราถอดให้เห็นกันแบบชัดๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะโอเค รอยเม็ดอาร์ตเห็นกันแบบชัดเจนทุกจุดแน่นอนอันนี้เราถอดกับทางตัวยางออกมาให้ดูเลยนะคะพี่เราจะได้เห็นโครงสร้างทางด้านในกันต่อไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ใส่กลับแบบง่ายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวบูไล่ให้นะฮะสำหรับตัวนี้พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวเราไปดูสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับเสาบีด้านหลังของเรานั่นเองนะจ๊ะ ไปกันดีกว่า อ่ะ และสำหรับทางด้านหลังดีไซน์ทางด้านหลังไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะสำหรับการเปิดประตูของเขาดีไซน์ให้แบบ วุ่นจุนวุ่นวายแน่นอนที่ใครที่แบบไม่รู้จริงๆนะสำหรับเจ้าคันนี้การเปิดประตูจะอยู่ด้านบนนี่เองนะจ๊ะเปิดกันแบบง่ายๆเสียงเปิดเนี่ยยังแบบตึกๆตักๆแน่นๆกันอยู่เลยนะเราไปดู ทางด้านหลังกันต่อดีกว่าทางด้านในของเจ้าเสาบีคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเหลี่ยมน็อตทางด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับไม่มีการถูกขยับเขยื้อนแน่นอนหัวน็อตเหลี่ยมคมชัดเจนแบบนี้เลยตัวยึดตัวยางต่างๆนะครับเหมือนกันทุกจุดแน่นอนสครับเพจมีติดมาให้และโครงสร้างทางประตูนะสำหรับเจ้าคันนี้มีที่วางแก้วมาให้ด้วยและสำหรับเจ้าตัวประตูไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแน่นอนไม่มีการถอดเปลี่ยนแน่นอนนะคะตัวนี้ได้มาจากโรงงานของแท้แน่นอนอ่ะเรามาดูดีไซน์สำหรับทางด้านหลังคันนี้กันบ้างคะพี่จ๋า สำหรับทางด้านหลังคันนี้นะด้านหลังเซ็นเซอร์มีมีมาให้ครบหมดทุกจุดแน่นอนอ่ะขอปรับแสงสักนิดอ่านี่แหละแสงกำลังดี เซ็นเซอร์ตัวนี้มีมาให้ถึง สี่ จุดเลยนะสำหรับเจ้าตัวด้านหลังนะคะเวลาถอยหรืออ่าเวลาเข้าซองหรืออะไรก็ตามแต่ระบบความปลอดภัยให้มากันแบบชัดเจนยังไม่พอมีมาพร้อมกล้องถอยให้ด้วยสำหรับ C H R คันนี้ของเราและดีไซน์ทางด้านหลังนะคะสวยงามมากๆมาพร้อมกับตัวไฟ Full แอล อี ดี เลยนะไม่มีแตกร้าวโคมไฟสวยกริบแบบนี้นะครับโลโก้ไฮบริดต่างๆ C H R นะชัดเจนแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้ก็คือมีที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังไม่ให้บดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่ด้วย อ่ะเรามาดูกันต่อ สำหรับเจ้าตัวด้านหลังนี้ ฝาท้ายเปิดกันแบบง่ายๆเลยนะคะตัวโช้คเปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตนะพี่เสียงยังแบบแน่นๆอยู่เลยนะครับแล้วก็เรามาดูสำหรับหัวเหลี่ยมน็อตกันได้เลยนะอันเนี้ยบูซูไม่เห็นกันแบบชัดๆเลยเพราะว่าน้องไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็หัวเหลี่ยมต่างๆคมชัดลายเม็ดอาร์ตมีมาให้ครบหมดทุกจุดและสำหรับเจ้าตัวไฟตัวนี้ใสแจ๋วขนาดนี้เลยนะครับเรามาดูสำหรับคันด้านล่างตัวนี้ใช้งานไปเนี่ยถือว่าน้อยมากๆและดูแลกันดีเลยนะครับรอยต่างๆแทบไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำนะเราไล่กันไปทางด้านขวาสำหรับเจ้าตัวไฟไล่ขึ้นไปเลยครับพี่ครับเราดูดูให้เห็นทั้งตัวน็อตตัวอะไรต่างๆนะจ๊ะรอยรางน้ำสีแห้งทุกจุดแบบนี้เลยไม่มีการไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นและเราไล่กันดูสำหรับตัวด้านบนคันนี้กันบ้างนะครับหัวน็อตสวยงามมากๆเลยตัวยางไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะเรามาดูสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านหลังกันบ้างดีกว่าอ่ะไล่จากทางด้านซ้ายนะครับตัวพรมสักหลาดไม่มีฉีกขาดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวทางซ้ายมือหรือทางขวามือก็ตามแต่นะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะสำหรับคันนี้สวยงามจริงๆอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะ เจ้าตัว ถาดวางท้ายคันนี้มีมาให้แล้วและที่กั้น แดดด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้ยังไม่พอยังไม่จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะเดี๋ยวเราไล่กันไปกันต่อนะครับสำหรับทางด้านข้างกันบ้างเรามากันต่อในส่วนของเจ้าตัวด้านขวาของ C H R คันนี้ครับเราให้ดูด้านนอกเห็นได้เลยว่ารับประกันได้เลยนะครับว่าบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับไม่มีการกลับสีก็ไม่ชนหนักน้ำท่วมแน่นอนไม่เชื่อดูจากด้านข้างได้เลยนะครับว่าสีสม่ำเสมอทั้งคันแน่นอนนะแล้วก็เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะจ๊ะเราไปดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างทางขวามือนะครับเริ่มจากเจ้าตัว อ่าฝั่งผู้โดยสารทางด้านหลังกันก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าทั้งสองด้านเหมือนกันแน่นอนสำหรับเจ้าตัว C H R คันนี้ไล่จากด้านบนลงข้างล่างกันแบบเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ารถของเราเนี่ยสวยกริบทุกคันแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างทางประตูเช่นเดียวกันครับทั้งสี่บานนะเป็นของแท้ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนเอาของไม่ดีมาขายนะเราเอาออกไปแล้วมีปัญหาจุกจิกเนี่ยเราไม่อยากขายนะพี่อยากให้ พี่ได้รถแบบดีๆ เกรด A คุณภาพสวยๆ แบบนี้ออกไปขับใช้งานกันแบบยาวๆ หมดกังวลใจกันไปเลยนะคะเราไปดูกันต่อสำหรับทางด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำเรียบร้อย และสำหรับเจ้าตัวตรงกลางมากับตัวลวดลายที่ระบายความร้อนแบบนี้เลยนะคะทรงสปอร์ตด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ดูแลรักษาง่ายๆเลยอ่ะสำหรับคราบตรงเบาะด้านนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ใช่ร่องรอยที่จะทำให้เกิดรอยฝังลึกนะตัวนี้แค่เช็ดออกก็หายแล้วนะครับและเห็นได้เลยว่าตัวเบาะไม่มีการฉีกขาดและไม่ยวกไม่ย้วยแน่นอนนะจ๊ะเราไปดูกันต่อดีกว่าสำหรับทางด้านหน้าคันนี้นะครับผม สำหรับทางด้านหน้าคันนี้จุดสุดท้ายสำหรับเจ้าตัวด้านในโครงสร้างทางด้านหน้าฝั่งคนขับนั่นเองนะครับไล่กันไปที่เจ้าตัวประตูนะออปชันต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยอันนี้จะเป็นตัวออโต้ทั้งสี่บานสำหรับการเปิดกระจกด้านข้างนั่นเองนะคะเปิดปิดล็อกและการเปิดปรับกระจกด้านข้างอันนี้มีระบบต่างๆมาให้ครบหมดเลยสำหรับเจ้าตัวด้านข้างตัวนี้หุ้มมาเป็นแบบหนังสีดำแบบนี้เลยตัดมากับเจ้าตัวสีน้ำตาลลายเหมือนแบบเพชรๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ เรามาดูสำหรับเจ้าตัวคอนโซลทางด้านหน้าออกแบบมาได้สวยเช่นเดียวกันสำหรับด้านในจะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลคลาสสิกสุดๆและเพิ่มความหรูความสปอร์ตและดูดีเข้าไปด้วยนะคะและคันนี้ได้มาเป็นปุ่ม อ่า Engine Start นะคะแล้วก็ระบบต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบทั้งสองข้างนะคะมีระบบ cruise control ต่างๆมีมาให้ครบหมดแล้วเราไปดูทางด้านล่างกันบ้างนะคะตัวเบรกเนี่ยตัวเบรกตัวเหยียบคันเร่งนะคะเห็นได้เลยว่าตัวเนี้ยไม่ได้ลึกเลยนะคะยังตื้นๆและไม่มีสนิมเกาะให้เห็นเลยก็ว่าได้นะจ๊ะเรามาดูสำหรับเจ้าตัวคอนโซลตรงกลางดีไซน์มาแบบสวยหรูก็เก๋แน่นอนมาพร้อมกับเจ้าตัวเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า อี วี Mode มีมาให้ครบหมดเลยนะได้ทั้งความเท่และความประหยัดไปด้วยในตัวหัวเกียร์นะจ๊ะเห็นได้เลยว่าไม่มีเส้นสายแล้วก็ไม่มีการลอกล่อนแน่นอนนะคะหัวเกียร์แบบสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ทางด้านหน้านะคะคุณพี่เป็นที่วางแก้วแล้วก็วางของกระจุกกระจิกด้านหน้าอีกนิดหน่อยและตัวแอร์เป็นระบบแอร์แบบ Dual Action นะคะแยกแอร์ซ้ายขวา อยากได้ความร้อนความเร็วความเย็นแบบไหนนะพี่สามารถปรับกันได้เลยแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำแน่นอนนะจ๊ะระบบ ตัวระบบเครื่องเสียงนะครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วรองรับตัวบลูทูธไร้สายนะคะเป็นหน้าจอของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงอืม แล้วบอกก่อนว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะครับในการสตาร์ทรถนะได้เป็นตัวกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้อ่ะเราลองกดกันเลยเราให้ดูระบบไฟครับว่าระบบไฟของเราเนี่ยเข้าแบบทุกจุดแน่นอนนะครับคุณพี่ไม่มีจุดไหนที่ไม่สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นตัวอาม่านอัตราวัดความเร็วนะครับซ้ายหรือขวาอัตราวัดความร้อนต่างๆในตัววัดแบตเตอรี่นะคะแล้วก็สำหรับตรงกลางแจ้งเตือนในการ รถเปิดปิดไม่สนิทและตัวค่าน้ำมันนั่นเองนะครับ ระบบตัวหน้าจอทัชสกรีนของเราอีกตัวหนึ่งตัวนี้ใช้งานได้แบบสบายๆไม่มีสลวนแน่นอนนะคะแล้วบอกเลยว่าเครื่องเสียงตัวนี้กระหึ่มกระหน่ำแน่นอนใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยนะคะไม่มีสลวนตรงไหนเลยนะมีนาฬิกาทางด้านซ้ายมาให้ด้วยนะ และตัวแอร์พี่จ๋า อันเนี้ยเป็นโหมดออโต้เรียบร้อยแล้ว และมาพร้อมตัว แอร์ Eco ประหยัดน้ำมันอ่าตัวประหยัดตัว แอร์นะครับเป็นการรักษา สมดุลด้วยนะจ๊ะสำหรับเจ้าคันนี้ดีไซน์สวยมากๆและยังเป็นตัวรักโลกอีกด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาบอกเลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับเจ้าตัว C H R ของน้องคันนี้นะจ๊ะอ่ะ เรามาเน้นย้ำกันดีกว่า เรามาเน้นย้ำคันนี้กันดีกว่านะครับพี่ครับเป็นไง อันนี้คือบู อันนี้คือบูสตาร์ทรถนะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่เราให้เห็นระบบไฟทางด้านหน้าและอีกอย่างหนึ่งเวลาปิดประตูนะมีการมีระบบแบบว่าแจ้งเตือนในการปิดเปิดประตูเวลาที่เราปิดประตูสนิทแล้วอันนี้จะดังเสียงติ๊ดติ๊ดให้พี่ได้ยินได้เลยนะครับไฟตัดหมอกด้านหน้าต่างๆไฟเลี้ยวไฟอะไรเนี่ยใช้งานกันได้แบบปกติเลยนะครับเห็นได้เลยว่าระบบไฟมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณพี่อ่ะ ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับเจ้าตัว C H R คันนี้เป็นตัว สองพันสิบแปด ราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับผ่อนแค่ แปดพันสี่ร้อย นะผ่อน แปดสิบสี่ เครดิตดีสามารถจัดกู้เต็มฟรีดาวไปได้เลยนะได้รถหรูๆสวยๆสไตล์เท่ๆแบบนี้ไปใช้งานกันได้แบบสบายๆและแถมประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยก็ว่าได้นะครับใครที่กำลังชมคลิปนี้หรือชมคลิปนี้ใกล้จะจบแล้วนะ อ่ะบูรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตรงไหนมีข้อติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตามปกติเลยนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนอยากเข้ามาชมรถคันจริงนะสามารถ ทักแชท inbox บ้านเขียวเดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนทักมาหาบูได้เลยนะคะบูยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนนะคะแค่พี่ๆทักและ direct หรือโทรมาได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับอ่าบ๊ายบายครับ